แม่ของน้องอัสลานนะคะ แม่ทำงานอยู่ที่ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะ อยู่ที่สำนักกฎหมายกลุ่มงานพัฒนากฎหมาย ตำแหน่งที่แม่ทำก็คือตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการค่ะ
แม่เริ่มเข้ามาทำงานในอาชีพนี้ได้ไง
แม่ก็ สมัครสอบเข้ามาก่อนนะคะ พอเริ่มรู้เริ่มเริ่มรู้ว่ามีเปิดให้สอบ แม่ก็มาสมัครสอบ แล้วก็จะมีการสอบคือผ่านภาคก แล้วก็มาภาคขอ แล้วก็มีถึงการสัมภาษณ์ แล้วก็ถึงพอถึงสัมภาษณ์เสร็จเขาก็จะเรียกบรรจุเข้ามารับราชการที่หน่วยงานที่แม่สังกัดคือสำนักงานนี่แหละค่ะ
ทำไมแม่ถึงเลือกเข้าที่ทำงานที่นี่
เอ่อที่ทำงานที่รัฐสภาเนี่ยนะคะ เพราะว่ารัฐสภาเนี่ยมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการพิจารณากฎหมาย แล้วก็มีส่งผลโดยตรงที่จะว่าสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เพราะกฎหมายที่พิจารณาเนี่ย มันก็สามารถส่งผลให้ประชาชนเนี่ยรู้แล้วก็เข้าใจในถึงตัวกฎหมายมากขึ้นในการใช้ชีวิต ที่เป็นอยู่อะค่ะ
หน้าที่หลักของแม่ในแต่ละวันคือทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
หน้าที่หลักของแม่เนี่ยด้วยความที่ว่าแม่เป็นฝ่ายสนับสนุน งานทางด้านวิชาการของสำนักกฎหมาย เพื่อให้แก่สมาชิกวุฒิสภาในการเข้าประชุม ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยหรือในแต่ละหรือในแต่ละเนื้องานเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากอาทิเช่นแม่จะต้องไปตัดต่อวิดีโอถ่ายภาพนิ่งบันทึกวิดีโอให้แก่ ก็จะมีบันทึกวิดีโอของพวกสมาชิกวุฒิสภาอาจารย์ประจำคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยแล้วก็บุคลากรหรือผู้ทรงคุณวุฒิที่ ที่สำคัญในหน่วยงานของรัฐ พอแม่ตัดต่อเสร็จเนี่ยแม่ก็จะเอา คลิปวิดีโอเนี่ยขึ้นไปเผยแพร่ในช่องทางต่างๆของสำนักกฎหมาย แล้วก็อาจจะมีเอกสารบางอย่างที่ต้องทำเพื่อประกอบการพิจารณา ของสมาชิกวุฒิสภา โดยเราทำเป็นรูปเล่มแล้วก็จะมีของวิดีโอหรือ หรือ หรือ คิว อาร์ Code หรือก็แล้วแต่นะคะประกอบไปในรูปเล่มด้วยเพื่อให้แก่สมาชิกวุฒิสภาเข้าไปในที่ประชุมแล้วก็จะมีของตัวของการรวบรวมข้อมูลกฎหมายเพื่อทำเป็นรูปเล่มสำหรับกฎหมายที่ผ่านการพิจารณาแล้วได้ทำเป็นหนังสือเพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชนและบุคคลที่มีความสนใจในตัวกฎหมายที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งซึ่งในตรงนี้ค่ะเราสามารถพิจารณาหรือดูหรือดู หรือดูกฎหมายต่างๆอ่ะได้ทางช่องทางของหน่วยงานสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ก็คืออาจจะมีเผยแพร่ทางช่อง YouTube เผยแพร่ทางเพจ Facebook ของสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา แล้วก็เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา คือเว็บไซต์ ซีเนต ดอท ซีโอ ดอท ที เอช แล้วก็ในศูนย์บริการข้อมูลกฎหมายนะครับ คือตรงนี้เราก็สามารถช่วยเหลือและก็เผยแพร่ ซึ่งเป็นงานโดยตรงที่แม่ปฏิบัติอยู่
ชั่วโมงในการทำงานต่อวันหรือสัปดาห์เป็นยังไงบ้าง
เอ่อเนื่องจากคณะทำงานของระบบราชการเนี่ยเวลาราชการก็จะปฏิบัติตรงแล้วก็ชัดเจนคือจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นช่วงเวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งก็ถือว่าเวลาของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคือระบบราชการเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีบางครั้งที่แบบว่าอาจจะมีนอกเวลากรณีที่มันอาจมีแบบงานเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รายได้และสวัสดิการเพียงพอต่อการทำงานหรือเปล่า
รายได้แม่ถือว่าเพียงพอนะคะ ถือว่าแบบพอใจในระดับหนึ่งส่วนสวัสดิการเนี่ยก็ก็มีสิทธิ์ของราชการเหมือนราชการทั่วไปคือสิทธิ์ของเรื่องของค่ารักษาพยาบาลสำหรับบุคคลในครอบครัวค่าศึกษาเล่าเรียนบุตรอ่าแล้วก็หลังจากเกษียณเนี่ยแม่ก็จะอาจจะได้เงินบำเหน็จหรือบำนาญหลังเกษียณเหมือนกับหน่วยงานข้าราชการทั่วไปอะค่ะ
ข้อดีข้อเสียของอาชีพที่แม่ทำอยู่
เอ่ออาชีพที่แม่ทำอยู่เนี่ยคืออาชีพราชการนะคะข้อดีเนี่ยมันก็อาจจะเห็นชัดเจนแล้วว่ามันคือเรื่องของเวลาเนี่ยเขาเขามีเวลาในการปฏิบัติงานเนี่ยที่ชัดเจนแล้วก็เรื่องของความมั่นคงทางด้านรายได้หรือแม้กระทั่งเรื่องความมั่นคงของด้านสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถือว่ามีส่วนมีส่วนช่วยหรือทำให้เราเนี่ยคิดได้ คิดได้แบบเออง่ายขึ้นสำหรับในการที่เราเลือกที่จะทำงานรับราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนข้อเสียเนี่ยเนื่องจากว่าส่วนมากเนี่ยที่ได้เคยเจอมาเนี่ยที่ตัวเองสัมผัสเนี่ยส่วนมากหน่วยงานราชการเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่ามีระบบมีระเบียบมีขั้นตอนในการปฏิบัติงานเนี่ยเป็นสายเป็นขั้นเป็นตอนกว่าจะทำงานแต่ละชิ้นสำเร็จเนี่ยอาจจะล่าช้าอาจจะไม่ทัน มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกว่างานเราจะเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนข้อเสียข้ออื่นเนี่ยเอ่อมันอาจจะแบบพัฒนาได้อย่างเช่นการที่เราต้องแบบต้องแบบศึกษาหรือพัฒนาตนเองเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องแบบอย่าหยุดนิ่งอะเพื่อเราจะได้แบบพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานในตำแหน่งที่เราสอบมาอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้เราต้องแบบหยุดเรียนรู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้ามาทำงานที่รับข้าราชการไหม
เอ่อคำแนะนำนะคะ อืมคำแนะนำเนี่ยอย่างแรกเนี่ยคือ คุณต้อง เตรียมความพร้อมอะค่ะพร้อมทั้ง ด้านของความรู้ความสามารถที่คุณจะไปสอบแข่งขัน ภาคกอะค่ะเพราะราชการจะมีสอบภาคกเป็นลำดับแรกต้องไปสอบแข่งกับคนอื่นซึ่งอาจจะแบบเป็นจำนวนมากอะไรเงี้ยคุณต้องมีความพร้อมด้านนี้ก่อนเมื่อคุณสอบผ่านภาคกแล้วเนี่ยคุณต้องเรียนผ่านภาคขอภาคคอเป็นลำดับต่อไปอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง ก็คือก็คือต้องแบบเตรียมความพร้อมในเรื่องของความรู้ความสามารถที่คุณจะไปสมัครเนี่ยค่ะให้พร้อม แล้วก็ ส่วนเรื่องของ ส่วนเรื่องของ ส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแบบเมื่อคุณเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอเพราะว่างานแต่ละชิ้นหรือแต่ละอย่างที่เราอาจได้รับเนี่ยอาจจะแบบไม่ตรงกับสายงานที่เราไปสอบมาอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าคุณเนี่ยต้องแบบเตรียมความพร้อมเมื่อคุณน่ะสอบไปแล้วคุณก็ต้องแบบพัฒนาตนเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศึกษา เล่าเรียนหรือว่าไปอบรมหรืออะไรเงี้ยเพิ่มเติม แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะเมื่อคุณเข้าไปแล้วคือคุณก็ต้องแบบ มีความมุ่งมั่นอะหรือว่าตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่โดย โดยแบบเออแบบมีความแบบความรักอะในอาชีพที่คุณที่คุณเลือกมาค่ะในที่ที่คุณที่คุณสอบมาว่าคุณแบบเออฉันฉันมีใจรักในอาชีพที่ฉันสอบมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณสอบไม่ได้ในครั้งแรกนะคือว่าอย่าท้อพยายามแบบถ้าตั้งใจจะสอบไม่ได้เนี่ยคือถ้าครั้งแรกไม่ได้เนี่ยพยายามแบบสอบครั้งต่อไปค่ะยังไงวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นของเราอะค่ะ แค่เนี้ยค่ะ
เลิกกองเลิกกอง